ตั้งข้อเท้ามันติด บิดออกไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีปุ่ม กระดูก ทิเบียเนี่ย บิดไปหน่อยนึงอย่างเงี้ย ผมก็ล็อกเข้าไปตรงนี้นะจับอย่างนี้นะ เนี่ย ดันเข้าไปอย่างนี้ เจ็บไหมลุง นี่นะเจ็บนะ เนี่ย เวลาจัดการไอ้ตัวอะไรเท้าแบนนะ เท้าแบนเจ็บข้อเท้าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ชาฝ่าเท้าใช่ไหมลุงอ่ะ อืมชาฝ่าเท้าก็ได้นะ แล้วก็เดินแล้วมันก็ขาเดินก็เดินไม่ออกเงี้ย มันติดเงี้ย ดันเข้าไปเงี้ยนะ หักเงี้ยก็ได้ เจ็บไหม โมไปโมไปโมเข้าไปเนี่ย เก้าสิบเซกเนี่ย อืม อืมชัดๆเนี่ย นะอันนี้คือพวกจัดการข้อเท้า จัดกระดูกข้อเท้าแบบแบบไม่รุนแรงนะบางคนไปเห็นทำรุนแรงโอ้ เสียวแต่ก็ทำไม่เป็นนะ ดันเข้าไป นะ นะคือจากนี้ก็ได้ ล็อกนะมันจะล็อกมุมเดียวกันเลย อันนี้คลายครับ อืมโอเคครับ